สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Camry มือ2 แอคคอร์ดมือ2นะฮะกับผมนะครับบีเพชรยนต์นะฮะผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะฮะนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอาจจะดูสะท้อนแสงหน่อยนะแล้วก็พื้นที่จำกัดด้วยพี่นะคันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลนะฮะนะครับตามสายตาที่เห็นเลยสีน้ำตาลนะฮะแต่ทางของโตโยต้าจะเรียกเป็นสีกาไฟนะฮะสีกาไฟภายใน ในเล่มนะจะลงเป็นสีเทาแล้วก็ภายในนะฮะ interior นะฮะจะเป็นสีเบจนะฮะเบาะสีเบจทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเบาะสีเบจของทาง Camry นะฮะจะมีอยู่ 3 สีคือสีกาไฟสี Phantom Brown คือสีน้ำตาลเข้มกว่านี้ แล้วก็สี Burning Black นะฮะสีดำเหลืองม่วงนะครับตัวนั้นน่าจะเคยเห็นกันอยู่นะครับสามสีนี้ภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับทั้งหมดเลยนะฮะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะใช้อยู่ที่น่าจะระยองนะฮะนะครับน่าจะเป็นเรื่องของรถนิคมอุตสาหกรรมนะฮะนะครับยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะรถเพิ่งเข้านะคันนี้นะครับพื้นที่จ่ายจำกัดนิดนึงพี่นะครับเดี๋ยวคันนี้ต้องส่งไปเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับนะสีสวยพี่นะใครชอบสีนี้นะครับแล้วก็ใครชอบภายในเป็นเบาะสีเบจนะตัวรองท็อปด้วยนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าคันนี้ตัวรองท็อปนะสิ่งที่ได้มานะในเรื่องของระบบความปลอดภัยระบบ safety ต่างๆนะครับเหมือนกับตัว 2.5G เลยนะครับเหมือนตัว 2.5G นะฮะ เพียงแต่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของไฮบริดนะฮะนะครับในเครื่องยนต์บวก พลังงานไฮบริดแค่นั้นเองนะครับ 211 แรงม้านะฮะไม่ใช่ 209 นะคันนี้มีไฮบริดเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองครับนะหลังคาสลูปมีมาให้นะครับแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบนะฮะนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ safety ต่างๆ เพิ่มเติมที่เป็นแอร์แบ็ก9ใบนะฮะหรือแจ้งเตือนรถออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชน Adaptive Cruise Control ตัวนั้นจะไปอยู่ใน HV Premium นะครับในตัวท็อปของโฉมนี้ก่อนไม่เชนนะครับถ้าไม่อยากได้ฟังก์ชันเหล่านั้นนะฮะผมแนะนำคันนี้ตัวเดียวจบนะครับขับสนุกแล้วก็ พูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนตัวเริ่มต้นของตัวไฮบริดเลยกันนะขับประหยัดนะครับประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ ประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะครับออกห้างเนี่ยคันนี้ 1,639,000 บาทนะฮะเพชรยนต์ขายที่ราคา 829,000 บาทนะครับโอเคด้านนอกนะฮะแม็ก17 นิ้วได้มาเหมือนตัวท็อปเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ได้เหมือนตัวท็อปเลยนะฮะแต่โลโก้ด้านหน้า นะครับตัวท็อปจะเป็นตัวทึบนะตัวนี้จะเป็นตัวนูนนะฮะสำหรับตัวสัญลักษณ์นะครับผมนะเดิมท้ายเดิมนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำฟิล์มติดมาให้แล้วนะฮะเรียบร้อยเลยนะครับ นะฮะนี่ประมาณนี้เลยภาษีพรบนะครับถึงปี 70 แล้วนะครับมกราคม 70 ภายนอกสวยมากพี่นะครับไฟนอกสวยมากนะโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในของคันนี้กันครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับคันนี้ผมบอกว่าไม่ได้เอากุญแจมาให้ชมนะฮะไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ชมนะเพราะว่ากุญแจอยู่ที่ช่างนะฮะช่างกำลังจะส่ง ทางอู่สีเก็บสีนะฮะเก็บรายละเอียดให้นะครับภายในผมให้ดูคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะภายในเบาะสีเบจนะฮะนะครับแล้วก็ปีกเบาะผมว่าผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะเลขไมล์อยู่120,000พี่นะฮะเบาะนิดเดียวเองนะครับยับนิดเดียวเองนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นลงปรับนักพิงนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับมีมาให้เบาะไม่มีขาดนะครับเดี๋ยวทางความสะอาดก็จะสีจะเป็นอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับจะใสกว่านี้ครับผมนะฮะ รถหน่วยงานนะฮะรถผู้บริหารใช้งานคนเดียวพี่แล้วพี่ดูหัวเกียร์โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคันนี้นะครับตกแต่งเป็นลายมิลเลนเนียมด้วยนะแผงประตูครับ นะฮะได้สภาพเดิมสีเดิมนะฮะนะครับ ไฟ welcome ซีลกาวนะครับรองพื้นไม่ดูรองพื้นจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะนะครับกระจกโตต้านะครับ soft touch เดิมสวย นี่ประมาณนี้เลยนะครับไฟ ambient light ด้านในนะกระจกลงออโต้สี่บาน พับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้า central lock นะครับมีมาให้ memory seat มีมาให้ scuff plate กับบันไดครับไม่ช้ำนะฮะนะครับนี่มีพลาสติกยังติดอยู่เลยนะครับเป็นเบรกคันเร่งนะฮะลึกๆครับผมมี ผ้ายางรองพื้นมาให้ แล้วก็ตัวผ้ายางเดิมนะฮะของโตต้ายังอยู่นะของแคมรี่นะฮะพรมก็ยังอยู่นะครบเลยนะครับเท่ากับว่าพอมีตรงนี้เนี่ยกระดุมเม็ดใหญ่นะฮะนะครับด้านล่างไม่เคยใช้เลยนะไม่เดินไม่โดนรองเท้าเลยพี่เนี่ยผมบอกเลยโอ้โหเดิมๆคันนี้เลขไมล์อยู่120,000นะฮะนะครับปกติผมจะสตาร์ทเครื่องให้ชมนะแต่วันนี้ไม่ได้กุญแจมานะครับเพราะว่าช่างเขากำลังจะส่งสีกุญแจอยู่ที่ช่างพอดีเลยนะครับพอดีเห็นก่อนก็เลยมารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ากลับมาและยังไม่ถูกจองนะผมจะรีวิวฉบับเต็มให้ดูอีกทีหนึ่งหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะฮะกล้องถอยจอทัชกล้องถอย 2 มุมมองนะครับแล้วก็แอร์นะครับเป็นดิจิตอลปรับออโต้นะฮะนะครับ แยกซ้ายขวานะครับมี Duo ให้ wireless charger มีมาให้นะครับวางโทรศัพท์ก็ชาร์จสายได้เลยนะครับที่ใส่แก้วนะฮะ โหมดการขี่ Eco Mode นะโหมด Sport Mode EV Mode นะฮะเบรกโฮเบรกมือฟ้ามีมาให้เบาะฝั่งนั้นด้านซ้ายสวยมาก นี่ เหมือนกับไม่ค่อยใช้นะเลอะแค่นั้นเองนะฮะเลอะดำๆแค่นั้นเองนะ soft touch ด้านบนสวย นะครับตกแต่งลายมิลเลนเนียมนะเหมือนตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็ไฟ ambient light นะครับโอ้โหสวยพี่คันนี้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะฮะนะครับแล้วก็ด้านหลังม่านหลังไฟฟ้านะครับมีมาให้นะสามารถปรับตั้งได้ตั้งในตั้งแต่ฟังก์ชันในพวงมาลัยนะครับแผงแดดมีกระจกให้มีไฟให้นะไฟเป็นสี warm light อยู่นะครับแล้วก็ไฟส่องแผนที่มีมาให้นะฮะคันนี้ครบถ้วนไฟ กระจกนะฮะ นะครับแผงแดดมีกระจกให้มีไฟให้สำหรับคันนี้นะครับโอ้โหกิ๊บจริงๆใครหารุ่นนี้อยู่มาดูที่นี่ก่อนนะครับแอร์แบ็กมีให้7ใบครับ นะมี cruise control ให้แต่ยังไม่เป็น adaptive นะฮะแล้วก็มี paddle shift ให้เกียร์ paddle shift นะครับซึ่ง paddle shift เนี่ยจะมีให้ตั้งแต่ตัว 2.5G นะฮะนะครับตัวน้ำมันล้วนคันนั้นแหละนะครับแอร์แบ็ก7ใบคนขับคนนั่งข้างนะเสา A อีก2นะฮะแล้วก็หัวเข่าอีก1นะฮะด้านหลังเสา C อีก2รวมเป็น7ใบพี่นะครับโอ้โหให้มาค่อนข้างคุ้มนะ นะครับที่ใส่ของใหญ่ๆเลย นะฮะ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะให้ดูคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวถ้ากลับมาแล้วยังไม่มียังว่างอยู่นะเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหลังพี่นะฮะตัวรองนะฮะใครไม่ติดใจนะฮะที่ เบาะนะฮะไม่สามารถปรับได้นะครับก็เอาคันนี้ไปใช้ แล้วก็แผงด้านหลังนะจะมีแผงควบคุมตรงนี้นะครับปกติที่เป็นตัวท็อปนะฮะนะครับถ้าไม่ติดใจนี้ก็เอาคันนี้ไปใช้นะเป็นไฮบริดเหมือนกันนะครับนี่สภาพด้านบนเพดานสวยครับไม่มียันไม่มีกระนะปอดสวยมากพี่ดูโอ้โหด้านหลังนะฮะ เก็บจริงๆนะครับ20 โลลิตรมีให้เห็นแน่นอนพี่ด้านบนหลังคานะครับสภาพเดิมสีเดิมฮะไม่บุบไม่ลักยิ้มนะครับแม็กขนาด17 นิ้วนะยางรู้สึกจะเป็นของดันลอปนะครับ215 50 57นะ ปีน่าจะเป็นปี 2000 เดี๋ยวผมดูปีก่อน นะปี 2024 พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มละนะครับเดี๋ยวผมสอนไม่บุบไม่ลักยิ้มนะแต่เก็บสีละเอียดเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับไฟท้ายเดิมนะฮะไม่มีรองน้ำพี่ นะครับแล้วก็ท่อไอเสียออกฝั่งซ้ายครับสำหรับตัวไฮบริดนะเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะฮะด้านหลัง ฝาท้ายเดิมครับ นะเบ็ดอาร์ยังอยู่นะซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับ นะรองพื้นเดิมพี่นะรองพื้นจะเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะนะครับแต่ลงเล่มจะเป็นสีเทานะกระจกด้านหลังนะฮะเดิมครับโตต้านะแล้วก็รางน้ำใต้กระจกครับสภาพเดิมนะครับ จุดขึ้นลงจุดประคองครับ ไม่มีสะกิดเลยนะมีเลอะนิดหน่อยนะฮะนะครับมีเลอะนิดหน่อย ด้านหลังอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานแม่แรงบัคคันล้อแม่ขันแม่แรงหูลากนะครับมีมาให้เดี๋ยวก็ซีลทางมะพร้าวนะยังเห็นอยู่เลยนะแล้วก็แผ่นแดมครับ ยางด้านหลังนะฮะโอ้โหพี่นี่เห็นอะไรไหมเนี่ยสีของหน้ายางยังอยู่นะคันนี้ล้ออะไรนะฮะได้เป็นล้อแม็กนะลายเดียวกันแต่ล้ออะไรไม่เคยแตะพื้นนะแต่บีสีของหน้ายางอย่างนี้นะสภาพเดิมๆเลยฮะน่าใช้สุดๆเลยนี่นะครับตัวเริ่มต้นของตัวไฮบริดนะหรือว่าตัวรองท็อปนั่นเองนะครับใครหารุ่นนี้อยู่มาดูที่นี่ก่อนพี่ นะครับมาดูที่นี่ก่อนสภาพสวยมาก นะสภาพสวยมาก นะครับ ดูแผ่นเพจครับแผ่นเพจนะ ผลิตจูนนะฮะนะครับปี 2021 นะฮะเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง A25A SXS นะฮะรหัสเดียวกับทางตัวท็อปเลยนะครับปีกเบาะสวย นะไม่มีขาดนะครับผมไม่มียับด้วยนะครับแต่ต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมแค่นั้นเองสแคปเพจกับบันไดครับ ครบโอ้โหเลอะแค่นั้นเองนะแล้วก็พยายามรองพื้นนะมีมาให้พรมมีให้ครบถ้วน นะครับแผงไม้แดดฝั่งซ้ายสวย ไม่ใช่แผงไม้แดดดิแผงประตูนะฮะแผงประตูนะ ซีลกาวยางกันเสียงนะครับกระจกเดิมติดฟิล์มเรียบร้อยพี่นะครับ นะขอบกระจกเลยฮะที่เป็นยางนะฮะไม่แห้งไม่กรอบ ได้สภาพเดิมภาษีพรบนะฮะมกราคม 70 นะยาวๆไปนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมพี่ไม่มีชนหนักไม่มีพี่ความนะครับมีเก็บละเอียดของสีนิดหน่อยโดยเฉพาะด้านหน้านะฮะ พี่ดูผมให้ดูนะชิ้นนี้ต้องเก็บแน่นอนพี่สะเก็ดหินนะฮะ นี่คือสะเก็ดหินนะขาวๆนะเราจะเก็บแค่นี้ นะครับแล้วก็กันชนหน้าแน่นอนนะสะเก็ดหินค่อนข้างเยอะเลย นะฮะคันนี้เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light ไฟเลี้ยวไฟขอทาง แล้วก็ด้านล่างไฟปลอดไลท์ครับมา คันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพนะฮะนะครับ นี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะ 5 ดวง 1 2 3 4 5 นะครับน็อต แล้วก็ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเส้าหลินอยู่ครบ สีรองพื้นเดิมครับซีลกาวยังอยู่นะครับฟิล์มใสฮะฟิล์มใสนะ น็อตค้ำฝานะครับ แล้วก็น็อตฝาพี่นะครับสภาพเดิมฉนวนความร้อนแห้งๆ ไม่ตกท้องช้างนะ ครับน็อตฝา น็อตค้ำฝา นะครับสติ๊กเกอร์ใสสติ๊กเกอร์ใสนะอยู่ครบถ้วนพี่นะครับแล้วก็ห้องเครื่องครับห้องเครื่องอันนี้น่าจะโดนถลอกมาหน่อยนะ <laughs> น่าจะหนูหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับห้องเครื่องแห้งๆพี่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับติ่งกาวยังอยู่นะครับน็อตสีม่วง3ตัวของยางในเครื่องยังอยู่นะฮะนะครับเดี๋ยวสภาพเดิมเดี๋ยวตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่สตาร์ทติดแน่นอนนะฮะนะครับ ขับเข้ามาอยู่ตรงกลางอย่างนี้สตาร์ทติดแน่นอนพี่นะเขารอส่งอูสีอยู่ นะครับ ปั๊ม ABS นะชุดสายไฟของไฮบริดครับแล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับแผงฟรีรีเลย์ กรองอากาศนะฮะ นะครับแล้วก็คานบนหม้อน้ำนะฮะพลาสติกที่ปิดคานบนหม้อน้ำเดิมๆพี่ไม่มีแตกไม่มีหักนะได้สภาพเดิมคันนี้นะครับใครหารุ่นที่อยู่นะ Toyota Camry 2.5 นะครับไฮบริดนะฮะปี 2021 นะครับจด 22เลยพี่รถในงานเปิดจำการนะใช้อยู่ระยองนะฮะนะครับน่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะฮะก็เลขไมล์อยู่120,000นะครับ124,000ถ้าจำไม่ผิดนะฮะออกห้าง1,639,000นะครับ1,639,000 บาทนะเพจยนต์ขายอยู่ที่ราคา 829,000 บาทหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะหายไปครึ่งหนึ่งพี่จัดไฟแนนซ์ให้เต็มนะฮะซื้อสดได้นะครับใครชอบสีโทนนี้นะสีน้ำตาลนะฮะนะครับแล้วก็ภายในเบาะสีเบจผมยังมีอีกเยอะนะมีตัวท็อปที่เป็น luxury นะครับสีกาไฟสีน้ำตาลแบบนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เบาะสีเบจเหมือนกันนะฮะมี luxury อยู่นะในโฉม minor change นะฮะปี 2021 22 ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ยังไม่ได้ถ่ายพี่นะฮะเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับรถเข้ามาแล้วนะแต่ก็ไปเก็บรายละเอียดของงานอยู่นะครับไปเก็บสีอยู่นะครับโอเคนะสำหรับคันนี้นะใครสนใจเบอร์ผมด้านล่าง 0 3 2 6 9 9 8 9 8 บีมเพจนะฮะผู้การฝ่ายขายนะครับนะแล้วก็ช่องทางรังและแอดนะครับ @66 BBB นะ6 2 ตัว B 3 ตัวครับนะแคปรูปและส่งรูปอื่นเข้ามานะครับโอเคไว้มานี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ช่องนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ